Suzuki XL เซเว่น รถครอบครัวที่ตอบโจทย์ที่สุดณตอนนี้ ใครที่เป็นสายลุย สายแนวท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัดออกทริป โบวี่แนะนำคันนี้เลยค่ะ ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ แถมไปด้วยกันทั้งครอบครัว รถสามแถวเจ็ดที่นั่ง ครอบครัวกี่คนก็ไปได้ค่ะ คันนี้ตกแต่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อใครที่สนใจออกแนวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาโบวี่ได้เลยที่ซูซูกิบางบัวทองนะคะ ซึ่งเป็นดีลเลอร์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ ก็อยากจะฝากโปรโมชั่นไว้นะคะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท จะแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ โบวี่ยินดีให้บริการออกได้ทุกจังหวัดนะคะ รับทุกเงื่อนไขค่ะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ นึกถึงโบวี่ซูซูกิบางบัวทองนะคะ ประสบการณ์ขายมากกว่า เก้า ปี ปล่อยรถไปแล้วไม่ต่ำกว่า หกร้อย คัน ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ